ถามว่าตอนที่เครื่องบินกางล้อแล้วก็เก็บล้อเนี่ย เครื่องบินมีความสูงและความเร็วเท่าไหร่คำตอบก็คือ ตอบเป็นตัวเลขที่ตายตัวไม่ได้นะคะสำหรับตอน Take off เนี่ย พวกกลุ่มเครื่องบินโดยสารนะคะ ก็จะเก็บเมื่อ positive climb หรือว่าเครื่องบินน่ะมันเกาะอากาศนะคะ หรือว่าอยู่ในสภาวะที่กำลังจะไต่ขึ้นนั่นเอง เวลาที่นักบินเก็บล้อหลังจากที่ take off นะคะ ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่า มันจะมีเสียงฟึบดังมานะคะ แล้วก็จะมีเสียงตึ้งให้เราได้ยินด้วยสำหรับตอน landing นะคะ มันก็ไม่มีตัวเลขตายตัวเช่นกันค่ะ โดยที่ 3 ปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะว่านักบินจะกางล้อเมื่อไหร่มันจะมีอยู่ 3 อย่าง ทั้งระยะทาง ความสูงแล้วก็ความเร็วเลยนะคะ ในส่วนของความเร็วเนี่ยก็จะขึ้นกับประเภทของเครื่องบินว่าเป็นเครื่องบินประเภทไหน แต่ละรุ่นแต่ละตัวก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันไปนะคะ ต่อมาเรื่องของระยะทางกับความสูงอันเนี้ยยกตัวอย่างที่สนามบินภูเก็ตนะคะ การ landing ทางฝั่งของหาดไม้ขาว จุดที่ช้าที่สุดที่นักบินจะกางล้อก็คือประมาณตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้ามองเป็นระยะทางก็คือประมาณ 5.1 nautical mile ความสูง 1,700 ฟุต อันนี้ก็คือจุดที่ช้าที่สุดที่นักบินกางล้อแล้วนะคะ ถ้าหากว่าให้มันล่วงเลยไปมากกว่านี้หรือว่าความสูงน้อยกว่านี้ <laughs> มีงานเข้าจ้า